Gold spot ยังแรงไม่หยุดเช้านี้แตะ 2,590 ดอลลาร์ สัปดาห์นี้เกาะติดผลประชุม FED-BoE และ BOJ ส่วนทองไทยเปิดสัปดาห์ยังนิ่งหลังเงินบาทจ่อ 33 บาทต่อดอลลาร์ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่วันนี้จันทร์ 16 กันยายนนะครับ ราคาทองคำ gold spot เช้านี้ยังคงขยับบวกต่อเนื่องนะครับ หลังจากทำ all time high แล้วก็ย่อตัวเล็กน้อยนะครับ แต่ทองไทยยังไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงษ์ คอมโมดิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด เรามาดูภาพรวมราคาทองคำในประเทศก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมประกาศราคาแรกของวันราคายังไม่ขยับนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 และเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 40,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,500 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 41,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 39,764 บาท 68 สตางค์นะครับ คำนวณจากเงินบาทที่ 33.24 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงคาดว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นตามราคาทองคำโลกนะครับ แต่อาจปรับตัวขึ้นในกรอบจำกัด เนื่องจากถูกแรงกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าเข้ามาใกล้ 33 บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังคาดว่าราคาทองคำแท่งยังอาจติดแนวต้านบริเวณ 48,000 ถึง 41,000 บาทนะครับ หากจะเข้าซื้อหรือว่าขายเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นแนะนำบริเวณ 40,000 ถึง 41,000 บาทนะครับ ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงปรับตัวขึ้นทำ all time high แถว 2,585 ดอลลาร์เมื่อวันศุกร์นะครับ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ได้ทำ all time high ใหม่แถว 2,590 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งนักลงทุนเพิ่มหนักว่าเฟดอาจจะปรับลดดอกเบี้ยได้มากนะครับ โดยตลาดคาดว่ามีโอกาสถึง 50%ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% แล้วก็อีก 50% คาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.50% ตอนนี้ก้ำกึ่งมากเลยนะครับ ระหว่าง 0.25 หรือว่า 0.50 แต่ตลาดเทน้ำหนักไปที่ 0.50 แล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามคาดต้องมารอดูครับว่าตลาดจะมีการ action อย่างไรบ้างนะครับทางนี้เราสามารถติดตามผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในการประชุมนโยบายการเงินแล้วการแถลงมติอัตราดอกเบี้ยได้เวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันพุธต่อเช้าพฤหัสนะครับ รวมถึงการแถลงของประธานเฟดหลังการประชุมด้วยจุดนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ต้องมาดูว่าเจอโรมพาวเวลจะพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยในช่วงหลังจากนี้บ้างนะครับ ขณะที่ช่วงค่ำวันพฤหัสนะครับก็ติดตามผลประชุมของธนาคารอังกฤษว่า BOE นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญแม้ว่าจะไม่มากก็ตามนะครับ แล้วก็ช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ 20 ประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ติดตามผลการประชุมของ BOJ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ต้องมาดูว่าทาง BOJ จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับเพราะจะส่งผลต่อดอลลาร์โดยตรงเลยทีเดียว ไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ ทาง Shining Gold มองว่าราคา gold spot พยายามเลี้ยงตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าจะเกิดสัญญาณ overbought ในบาง time frame เล็กๆเช่น time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ด้วยความคาดหวังว่าเฟดน่าจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากถึง 0.50% ก็ทำให้นักทุนที่ถือฝั่ง long ก็พยายามไปถือต่อนะครับจึงยังไม่เห็นรูปแบบการย่อตัวหรือว่าเกิดแรงเทขายบริเวณแนวต้านเหมือนเช่นช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่เฟดวัตทูก็เริ่มเทคะแนนว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยมากถึง 0.50% มากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดมาอยู่ที่ 52% แล้วนะครับแต่การคาดการณ์ลักษณะนี้หากประกาศจริงออกมาพลิกล็อกนะครับก็ย่อมทำให้เกิดแรงเทขายมหาศาลเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงควรสังเกตการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วง 1-2 วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัวให้ open long ที่ 2,568-70 แล้วก็ 2,540 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 2,536 ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,589 2,604 แล้วก็ 2,620 ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกมองว่าราคา gold spot พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เหนือ 2,580 ดอลลาร์ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจากข่าวตัวเลขเศรษฐกิจต่อสัปดาห์โดยรวมจะเห็นว่าเงินเฟ้อ CPI ดูไม่แย่นะครับการจ้างงานก็ไม่ค่อยดีทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย 0.50% ในคืนพฤหัสนี้แน่ๆนะครับแต่ทางโกลแมนแซกก็ยังยืนกรานว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแค่ 0.25% นะครับสวนกับรายงานข่าวที่มีการคาดการณ์ขึ้นมาว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยถึง 0.50% นะครับหากว่าคืนพฤหัสนี้เฟดประกาศลดดอกเบี้ยแค่ 0.25% คาดว่าราคาทองคำจะร่วงทันทีนะครับแต่หากประกาศลดดอกเบี้ย 0.50% ราคาทองคำก็จะขึ้นไปไหนได้ไม่มากนะครับเพราะตลาดก็รับข่าวมาระดับหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นแนะนำว่ารอให้ข่าวออกมาก่อนหากประกาศลดดอกเบี้ย 0.25% ราคาทองคำจะย่อลงตัวมาให้เข้าซื้อนะครับเพราะหากรีบเข้าซื้อในตอนนี้ไปก็จะมีช่องว่างในการทำอะไรได้ไม่มากแล้วนะครับทางเทคนิคทองคำยังอยู่ในทรงขาขึ้นยังสวยนะครับการรอย่อซื้อก็ยังคงได้เปรียบนะครับโดยอินเตอร์โกให้แนวต้านที่ 2,600 หรือว่า 40,750 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,530 ดอลลาร์หรือว่า 40,100 บาทนะครับ TDC โกมองว่าราคา gold spot ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังตลาดประเมินว่ามีโอกาส 50% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อคาดการณ์ของผู้บริโภคเริ่มชะลอตัวลงภาพปัจจุบันตลาดยังคงลังเลว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25% หรือว่า 0.50% นะครับเนื่องจากถึงแม้เงินเฟ้อและตัวเลขเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ภาพรวมยังแลดูแข็งแกร่งมากเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตลาดหุ้นและตลาดทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นก็สะท้อนว่าโอกาสที่เฟดจะลด 0.50% มีโอกาสเป็นไปได้มากนะครับด้านออสซิลิมองว่าราคา gold spot ภาพรวมใหญ่ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบคู่ขนานขาขึ้นนะครับทางเทคนิคเช้านี้ก็ทำ super overbought ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับราคาอาจจะมีการย่อสลับลงมาบ้างนะครับแต่จะเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับและก็มีโอกาสทำ new high อีกครั้งหนึ่งหากสามารถเบรกกรอบ trend line นี้ได้นะครับโดยอาร์เซริสให้แนวรับที่ 2,572 และก็ 2,552 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,568 แล้วก็ 2,600 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ ARR Gold Trading ระบุว่าเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวหลังมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงของราคาทองคำนะครับวันนี้จึงมีความเสี่ยงสูงที่ถูกขายทำกำไรนะครับแต่แนวโน้มภาพรวมใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินบางส่วนเข้าซื้อตามแนวรับแถว 2,570 2,560 แล้วก็ 2,550 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,550 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับหรือว่าตามแนวต้านแถว 2,585 2,590 แล้วก็ 2,600 ดอลลาร์ละครับอันนี้คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์และผู้บริหารของทางบริษัทค้าทองคำนะครับในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีคลิปเยอะหน่อยนะครับเราจะดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำแต่ที่ถึงคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็แนวโน้มการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับว่ามีโอกาสจะไปในรูปแบบไหนได้บ้างติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆมีมาเพิ่มเติมแน่นอนช่วงนี้ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ